ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน แม่ครูหอมเพิ่นไปเปิดภูมินะครับเด้อ ที่สำคัญปู่ชีปะขาวก็ไปเนาะ ปู่ตาก็ไปนำแม่ครูเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปขอโชคขอลาภอยู่สถานที่หม่องใหม่นะครับเนาะ ก็คือวังนาคาอิหยังนะครับเนาะครับ ที่ว่ามีพญานาคลิ้นได้ครับผมเนาะ ก็ไปขอโชคนำกันครับผม ไปเบิ่งว่าสถานที่แห่งนี้แห้งแรงครับผมเนาะ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวนี้ พี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดได้ครับเด้อ สำหรับคลิปที่แอดมินหามาฝากมาต้อนนะครับเนาะ ใส่พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางก็คือเลขชุดเดียวครับผมเนาะ มี 3 ตัวบน 2 ตัวล่างแค่นั้นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตัวใดแท้ครับผม เอาเพื่อประกอบการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องครับ
คารวะเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้มันองค์ปู่ชีปะขาวเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อ สิได้นำพามาเด้อลูก บุญบารมี มาขอนำพระภูมิเพิ่นนะลูกเนาะ พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ ภูมิใหญ่ ให้ ได้ ค่ะ ขอผ่านหลาน มันแห้งโพดบ่ได้บ่ได้มาแห้งโพดบ่ได้ อุ้ยให้ปู่ตาเป็นผู้บอกอยู่เสียเนาะ
ครับผม
ได้ ภูมิเพิ่นมาแห้งบ่ได้
อืม
ให้ผ่านปู่ตาได้ ให้ผ่านปู่ตา
ครับผม
ถ้าเรา แห้งเขาบ่ถึงแห้งบ่ถึงแห้งบ่ถึง ตกลงตกลง
เออ มาแล้วก็เสียงดังคือเก่าแล้วล่ะ เออ คักแน่นะ คักแน่นะ ยิ้มเปื่อยๆ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อนางรำ
ครับผม
นางรำอีหยังมาผู้ฮ้ายแท้วะ มารำผู้ฮ้ายแท้ กึ่งกึ่งกลางกลาง อ้าว จักเฮ็ดจังได๋วะ รำก็รำสวยงามได้ไหม อรชรอ่อนแอนได้ไหม อันนี้กึ่งกึ่งกลางกลางว่าซั่น มาเป็นอาจารย์แท้ เออ เขาเพิ่นก็ได้ยินแล้วล่ะ อ้าย ม่วนหลายว่าซั่น บาดที่เท่างามบาดนี่ล่ะว่า งามคักๆ บาดนี่ว่าซั่น
โอ้
นี่มาอีกบ่นะปู่
เป็นหยังสิบ่ได้มาว่าซั่น ถืกใจคักแฮง แต่ว่าอยากฟังหมอลำ เออละเนาะ มา คือเสียงชันแท้ เออละเนาะ คือว่าจังซั่น โอ้ย ฟ้าเอ้ย ว่าก็ว่าบ่เป็น โอ้ย ว่าก็ว่าบ่ได้ ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโย เพื่อนอะ เสียงเอ้ย ว่าก็ว่าเป็น ให้อีนางหลาว่าให้ฟังเด้อ
ให้ฮ้องตึมลงมานี่
เออ ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโย เดือนงอยโพนตกทวน ว่าจังซั่น ไปยืนก็ไปยืนอยู่ทั้งโพนมันก็ตกสัตว์ตัว
เออ
เอ้า
อยู่หม่องสูงเนาะปู่
เอ้ย มันอึดบ่อึดบ่อยากไปยืนง้อยพ้น ตกทวนมานี่แหม ลำก็จักลำไปจังได๋ จากปูตากะได้ ก็ยังว่าลำบ่เป็น เอ้า มาเมืองนี้มาหยัง มาคารวะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง ภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ ลูกหลานอยากมาเฮ็ดมาสร้างนำ อยากมาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมาน เออ สิได้เอาพระสังกัจจายคืน เออ ว่าฮู้จักบ่ พระธรรมพาเลี้ยง ฮู้จักบ่ ฮู้จักพระ ฮู้จักเจ้าบ่ หูจักแล้ว ว่าแม่นว่าหูจักพระ
นั่งอยู่ข้างหลังอยู่ปู
นั่นล่ะพระน่ะเขาเอิ้นว่าพระได้
<laughs>
เขาไม่ได้เอิ้นว่าคนว่า พระได้ อันนั้นเขาเอิ้นพระ
ครับผม
ได้ช่วยกันเฮ็ดกันทางทางพุทธศาสนาฉันด้วยแม่นว่าฉัน
จ้าปู
พระภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ดีได้พระภูมิเจ้าที่เพิ่นว่ามันทำเอาดาวได้ภูมิไงได้ภูมิศักดิ์สิทธิ์ได้
จ้า
จะว่าไปทั่วที่เด้อเอาว่าไปทั่วที่ว่าได้ได้ ปูตาเราว่าไปหยัง ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีปัญหากับใคร คักแน่ คักแน่ได้ว่าไม่มีปัญหากับผู้ใดได้แต่ว่าจะมาหาอย่างพอแล้ว คักแน่ดูได้ว่าเมากับเมาได้ คักแน่หยังวะ เออท่านว่าผ่านปูตากอะไรดอกคันปูพูดมาแห้งโพดอีนั่งล่ะแห้งมาถึงว่าท่านว่า เออพึ่งเพิ่นมาแห้งว่าไปหนังดอกเออ ว่าอะไรมากำมากายเพิ่นเออลูกหลานมาข้าวระวะเออมาเว้าดีๆงามๆมาฟอนงามๆให้เบิ่งนั่นล่ะเออข้าวระวะแล้วคือใจดูว่าท่านว่า คือใจ พ่อปู่หลังแตกเงาเงาเงามากคุณเด้ว่าไม่ธรรมดาดิ เออจากนั้นก็เงาอีก ถ้าเบิ่งแล้วมาหางแข้ง
ครับผม
กับเย็บ165ชาแล้ว
สาธุปู
กับบักเทียเอกพารวยบักหัวหยองยิ้มแล้วรวยกะมี แล้วกะมีแตงโมลูกโตวะเด้อ มันคือหลายชื่อแทนน้องดาพารวย ฝนหรือว่าน้ำตกก็พารวย มิตรภูพารวยอย่าพาถูกเด้อ
<laughs>
ให้พระเขารวยนะเด้ออีนั่งกอกอย
จ้าปู
อาศัย
นั่งเดี๋ยวนี้อยากรวยเหมือนนั่นล่ะชอบรอชอบอะไรเดี๋ยวนี้ก็ได้
อาศัยปูเหรอครับ
เออคันไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หมากับมาเช่ากันเฮ็ดกันทางหูจักบ่ฟังท่านบ่ดันฟังท่านบ่ดัน ฟังพอท่านบ่ เว้าช้าๆก็ได้ดักพออย่าเว้าเร็วหลายว่า อย่าเว้าเร็วหลายพอ มันฟังมารู้อย่างนี้พอเสียงดังมาฉันเอาเสียงดังฟังชัดเนาะไม่มีปัญหากับใครพอก็ยังว่าอยู่นั่นเอง เอาวันนี้ที่ขอโชคขอลาภขอโชคขอมาจากปูพุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าบอกเลยแว่นแห้งเลย มาเป็นทักขีพระยานลูกหลานที่ได้ช่วยกันทางอยากได้ยังกะที่เฮ็ดเออ วัดปู่เททองเขาเอิ้นวัดปู่เททองกำลังสร้างพญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชเจ็ดเสียนสององค์ เจ็ดเสียนสององค์ แล้วก็จะเอาพระทั้งกระจายนั่งเอเปเพื่อหันสิได้คืนมา บารมีก็สิได้เกิด คนบ่มีบุญบารมีก็เอาคืนบ่ได้ยังไม่ถึงเวลาบัดนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วพ่อภูมิจะให้แล้ว ตั้งใจฟังบาดเนี่ย
ครับผม
ตั้งใจฟังดีๆแล้ว ฟังท่านบ่น้อบาดเนี่ยถามโตตรงว่าสั่นว่า
เว้าช้าๆนะปู
สามตัวตรงนะครับเนาะ
ว่าชาอะไรเงี้ยคือเก่า เบาเบาเร็วก็ได้เงินคือเก่า
ครับผมรอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
เสียงพอดังบ้างเนาะทดสอบเสียงกันแล้ว
ไม่มีอยู่เลยพอ
ไม่ต้องการไหม ไม่ต้องการฮาโหล เออร้องบ้างชัดแล้วเสียงพอเสียงดังฟังชัด
ดังฮอบเมืองนอกพุ่นละปู่
แม่นอีหลี ที่ช่างเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
เอาถามตรงๆ จะทำง่องหลายถามตรงๆกูถือบอกกับง่องว่า
<laughs>
ฟังหมอรำหมอท่านคักอยากฟังรำเออที่เล่าให้ฟัง
อื
อีนั่งหลายที่เล่าให้ฟังแล้วเออแล้วเนาะ
ม
มันเป็นยังจังได้9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5
อ้าว 945เนาะครับเนาะ
ทำไมถึงได้9 4 5เพราะว่าพระฉังกระจายเพราะอยากได้ เอาทั้งตัวตรงท่าบัน สองตัวตรงห่างสี่ตัวเด้อ ขั้นตัวมาอีกได้พอนะ
อืม
พ่อเอาข่าวข้างลูกหลานฉันตัวลูกหลานผ้าเฮ็ดผ้าขางเนาะ
สามตัว 945 นะครับเนาะ
เอาสองตัวตรง
945 945 ครับ 945
9 3 9 3 9 3 9 3
สองตัว 93ครับ
เอาได้9 3 9 3
สาธุ
มาได้9 3 9 3
สองตัว93นะครับเนาะ
อันนี้ มันผู้ใดบอกมันผู้ใดบอกปูตาล่ะบอก ปูตาเป็นผู้บอกแล้วผู้ใดล่ะเป็นผู้ให้ความเท็จปูภูมิอยู่นี่แหละ ปูภูมิเป็นคนบอกปูตาก็เลยร้องแรงๆ
ครับผม
ให้คนได้ยิน9 4 5 9 3ได้ยินคักไปบัน
ชัดเจนครับผม
เอาได้ยินคักแล้วก็พากันเมียบัน
เอา
ไม่หยังอีกบ้างค่ะ
อืม
เอาลูกกินน้ำมะพร้าวเอา
เฝ้าพากัน
ปู
พากัน
เนาะพี่น้องเด้อ
ข้าวใจห่อนเนาะปูเนาะ
น้ำไหลน้ำไหลจะสิฟ้าวเมียไปหยัง
สองตัว93ครับ
ได้แล้วก็ถึงเมียไป
945ได้ที่เด้อ945กับ93ครับ
สำหรับ945ก็เป็นตัวเก่าที่ อยู่หลังองค์ปู่สังกัจจายเนาะครับเนาะที่ปู่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ งวดนี้สิมาอีกบ่ลองเบิ่งไปนำกัน
หันอีร่างหลาร่ำให้ฟังจากอากรแล้วเออว่าท่านว่า อยากร่ำฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหนู ตกลงพล หงายหลังตึม ว่าจังทัน ว่ากะว่าไปเนาะอีร่างหนักน้อง เออเอาคนยิ้มเดี๋ยวดอกดีใจเยอะว่า
ครับผม
เอา
นะครับ
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อได้มีเงินความทางทางพุทธศาสนาทางพญานาคเจ็ดแสนสององค์ ได้ทางช่วยกัน หูจักบ่ เออเอาพระทางกระจายขึ้นมาด้วยใกล้จะถึงเวลาแล้ว มันผู้ใดมาฮัลโหลอยู่นี่ ผู้ใดมาเฮาอยู่นี่คือเสียงเฮานี่ล่ะ มาว่าพูดจังทัน ฮัลโหลคือว่าว่าเป็น
Connected.
โอ้ว่าจังทันอีกแล้ว ว่าไปทั่วที่นะ
ภาษาอังกฤษใส่ปู
เออ ถือร่ำกับร่ำถัดตัว เอาจังทันเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้ห้างไม่ดีได้เออต่างเพิ่นว่านั่นล่ะลูกเอาได้ดี
เนาะครับผมเนาะแล้วรอเบิ่งบรรยากาศติดต่อไปครับผม
อันว่าแล้วก็ม่วน
ละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน พ้นพิสัยไปป่าเมือง เห็นแต่น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมพวกเขาคุ้ยกันถึงมันห้อยตัง
แคปภาพค่ะแคปภาพ
อยู่ฝั่งโค้ง สายยังยัง โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ย ละนา
แคปภาพค่ะแคปภาพค่ะ
เออละวันนี้พ่อแม่เอ๋ย ตามลงแรงสั่งมาพ่อปานีอาสะดงลงตาม สุริยาคอยคำรับลงบังป่าไม้ที่ใจน้องได้คิดถึง ได้ยินป่าลานตึง ลานตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษาจุดสงกรานต์เอาพระลงขั้นสงลาง ฝนตกห้วยหำหยาลูกขาพันใบไม้ปุงฝ่าห้องทรงฝนเอาที่ลุ่มเจ้าดอกลังไหล กบเขียได้ห้องสัวแซวหนอง เพื่อสภาเดือนหกสิโปงงามนอสุญญาพวกชนะกะตุกกาป่าขาวหน้ามันขึ้นไทยบุญบักไฟกะเตาเนาพร้อมมวนหม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาคโค อุประสมบทน้ำมวงหนังเสียงทอง เสียงหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจูงแขนหลังเขาในโบสถ์ลูกขโทษให้พ่อหมอเมาใส่กัน เดือนแปดนั้นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้ วันปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดทวนไตรมาสและจังให้เสื้อขาได้หมู่พระสงฆ์ เดือนเก้าฟ้าล้านปง ลั่นปนฝนทรงตกลิ้นข่าวประดับดินเฮ็ดหวมบุญคุณคำ ไปฟังธรรมอารามกว้างสังโฆพระเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่า คือเอื้อเจ้าสินางนำเดือนสิบฟ้าล้านต่ำ ลั่นต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงน้องซุ่มน้ำมองไปใส่พ่อปานฟ้าเดือนสิเพ่งน้ำออกแจ้ง หอมหวนนั่งมาคิดหอดพ่อแม่แห้งบุญเข้าสายาน้ำคือเจ้าสิห่วมพัน เดือน11วันนั้นบุญออกพรรษา วันปวารณาสือพวกพระสงฆ์องค์เจ้า บากคงแห้งใสเมาเพียนไข่ได้ไต สอง เฮ็ดตามเฮ็ดขีดตามห้องมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไตได้ส่องแสง หอมหวนเทียนแองแมงแองแมงแสงแดดส่องหัวลมตอม นกแก่นแว้นมันง่อยต่อมันแจแจเสียงแจ้งเลียบขันแท้มีกอหญ้าผักขะแยงอยู่กิมห้อง บักทั่วปีพวมเป็นเขาหัวแมงอ่องยีนางน้องแห่งคิดถึง ได้ยินตาลานตึง ลานตึงเอินสั่งหัวมันกูบสิลงหาหูอีกระปูสิหามน หนสิหนีไก่ฟ้าป่าสิบินลง ลี เดือน11ลมวีวี เดือน12ลมวีวีบุญกฐินพวกพี่น้องเสียงของว่าโมงดัง ฟังเสียงแค้นไล่ซอยสู่เสนียนแจมเงาใหญ่ หัวลมวอนผัดฝ่ายไผ่ปิ้งกบตัวใหญ่ๆกินกับตำบักทั่วพร้อมหอมเข้าว่าไม่มา นอนละไปนั่งกับฟันเห็นหน้าเมื่อนตามา อีนางนองบ่พอพี่ฮอดเดือนเกียงเดือนนี้บาดว่าเขาขึ้นเล่าอย่าลืมน้องผู้ลำ จากกันไปงานนี้ใช่ผู้ดีน้องเอิ้นสั่ง พ่อเทื่อหน้าเทื่อหลังอย่าลืมเด้อสู่อีน้องเสียงลำลองมันส่งมา อันอยากพ่อพบหน้ามีงานใหม่จังเจอกัน หอมหวนขอลาลง ลาลงจงอยู่ดีเด้อลงป่า ตาหวานหวานอยู่ริมทาน ขั้นแม่นเจ้าแต่งงานอย่าลืมน้องผู้ลำสูง ขอให้สมประสงค์สิ่งที่หวังวาดไว้ทุกคนใดจงเจริญ ไปทางใดให้มีนา พวกเจ้าภาพพอสัตว์ หอมหัวน้องเสีย ก่อน ละอยากได้เด็กละอยากได้สู้ผู้จังอายละคันน้องเมื่อนอดบ้านหอมหัวน้อง ผู้ลำคันจำได้ ให้เวลา สาธา โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ย ละนา เอามาลำเอาอีกก่อนนึงก็ได้ ลำทำนองขอนแก่น เอาคันมีโศกมีลาภมีโศกมีหมาเนอก็สิได้มาคือเก่าแล้วล่ะปู มาคารวะปูมาล่ำให้ปูฟังเอาเวทีมานำโลด เอาเวทีมาให้เพิ่นเบิ่งล่ำ ก็สิได้ร่วมบุญกันเนาะค่ะ
ม่วนหลายอาจารย์
ทั้งวัดของปูเฮานะคะ
แม่ของหวนว่าขันเงินล้านแตกขันเงินล้านปูแต่อะไรปูแตกมีเวทีมาฉลองให้ได้ครับ
พอมองไปเห็นหน้า ผัวของนางแต่ชาติก่อน มาเป็นตาอ่อนซ้อนบ่าวพี่ชายแก่แล้วนั่งเนื้อกันเหี่ยวยัง นานไปพนมไหว ใช่เอ่ยใช่จำน้องได้บ่ หรือพี่บ่คิดพ่อว่านังน้องแม่นผู้ใด แต่นางตายจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว ยมพาบาลเอาสู่ของพ่อน้องได้แก่ลูก นรกปงเป็นไฟกลุ่มสูงกายจนใส่เปลือยต้องลงหม้อน้ำอ่อน
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน เนาะครับเนาะตามนั้นนะครับเนาะ 945เนาะครับเนาะ
กาแกงแก
ปูพุ่มอยู่นี่ให้เนาะครับเนาะแล้วก็
่ล ง เป็นพ่อบุญของอายทำบุญได้เผยแผ
9 บน9ล่างนะพี่น้องเด้อ 93 2 ตัวล่างเนาะ
่ ผู้ที่สายาน้ำถึงเข้าหอดอี
พิจารณาเบิ่ง ตัวนี้
นะ
เนาะครับเนาะว่าเพิ่นมาเปิดภูมิใหม่
จังในหมู่พี่อายมาเกิดเป็นมนุษย์
กะ
แสนดีอำพรคิดห่วงคานิ่งน้ำอาย
ท่านเอาไปเสี่ยงเบิ่งเอาไปฝันเบิ่งท่านได้โตเดียวกันหรือว่ามักคักแล้วตัวนี้ก็
จังได้กายภูเขาคำภูเขาตาเอ้ยหลอดป่าปองพี่เอ้ยย้อนว่าคิดหอดอายท่านผัวเขาเก่าอีนาย
ลงทุนเนาะครับเนาะ
พี่เอ้ย เอาเปิดมาลำก่อนไม่ให้ปูฟังเนาะ
อันเนี้ยเนี่ยแบตเตอรี่ใส่
อันสู้ไปอาร์ตมาน่ะแม่
เออ
ชาร์จมันสิเบิดแล้ว